ร่วมสนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง บ่าววีอาร์สยามเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่จับธุรกิจค่อนข้างหลายตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านชาชักกางเกงยีนส์ รวมไปถึงค่ายมวย งานนี้เราไปอัปเดตกันดีกว่าค่ะ ว่าเขามีอะไรเพิ่มขึ้นหรือลดลงบ้างหรือเปล่า
โรตีชาชักเนี่ยตอนแรกมีสาขานวมินทร์เจ็ดสิบสอง ก็หลังจากนั้นไม่นานผมก็เปิดสวนสยามสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้หลังจากภัยโควิดนะครับที่ทางรัฐบาลได้ผ่อนปลนขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ก็ร้านกูโรตีชาชักบ่าววีนะครับทั้งนวมินทร์เจ็ดสิบสองแล้วก็สวนสยามสิบเอ็ดนะครับ ก็กลับมาเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
และธุรกิจอื่นๆนะคะ อย่างเช่นแบบกางเกงยีนค่ายมวยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับถามกางเกงยีนก็ยังมีอยู่ครับยีนเนี่ยผมจะเป็นคน ที่ชอบใส่ยีนนะ และถ้าใครจะสั่งเนี่ยต้องเข้าไปในเพจข้อความผม หรือก็ inbox ของผมอย่างเดียวนะครับทางอื่นไม่มีนะครับเข้าไปทางนี้เลยครับ แล้วก็ค่ายมวยหลังจากที่โดนสภาวะโควิดไปตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วครับ มวยผมมีอยู่คือร่วมกับพี่ๆของผมเพราะว่าเป็นค่ายของ เอ็ม ยู เดน นะครับแต่ผมก็ยังมีนักมวยอยู่นะฮะซึ่งร่วมให้กำลังใจกับน้องๆนะครับแล้วก็คือให้ชอบเป็นคนชอบมวยด้วยไงก็เลยเก็บ ก็ยังอยู่ครับผมนะฮะก็ ถ้าเกิดว่ามีมวยต่อยวันไหนถ้า พ้นจากสภาวะตรงนี้ปุ๊บก็จะได้เห็นว่าขอน บ่าววียีนนะฮะและแหมติดขอนไม้บ่าววีเพราะแต่ก่อนเคยใช้ขอนไม้บ่าววีด้วยนะฮะก็กลับมาเหมือนเดิมครับผม
ก็ภาวนาให้โควิด สิบเก้า หายไปจากโลกนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เร็วๆ เศรษฐกิจบ้านเมืองเราจะได้กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย